สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพบกันแล้วก็มาทำผัด หมูสับกับสตอนะคะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเผื่อทีว่าอยากจะทานแล้วก็ไปลองผัดดูบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะไปค่ะ ค่ะคือวัตถุดิบค่ะ ก็จะเป็นซอสภูเขาสตอน้ำตาลทรายแล้วก็ พริกกะปิกระเทียมที่ตำเอาไว้นะคะ ใส่สัก4 เม็ดแล้วก็ หมูสับแล้วก็พริกที่เราหั่นไว้เดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะคะ แค่นี้เองค่ะไม่เยอะเลย เราก็ไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราตั้งกระทะแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันก็ประมาณ1 ช้อนหรือว่าครึ่งช้อนแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ พริกลงไปค่ะ นี่นะคะ คั่วได้ที่เราก็ใส่หมูลงไปนะคะ เราก็คั่วอีกนิดนึงนะคะ สตอนี่เราก็จะใส่เป็น อย่างสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็คือน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้ก็คือซอสค่ะ เราผัดเข้าที่เดี๋ยวเราค่อยใส่สตอนะคะ ตอนนี้เราผัดเข้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สตอค่ะ ก็เป็นอะไรที่ไม่ยากนะคะ ง่ายๆค่ะ ตอนนี้ ได้แล้วนะคะ เราก็ใส่สตอลงไปเลยค่ะ แค่ไม่ถึง5นาทีเราก็ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปนะคะ อันนี้เรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้แล้วนะคะ น่าทานอยู่นะคะ เรียบร้อยเลยค่ะ นี่นะคะ ผัดสะตอทานอร่อยค่ะ แล้วก็ถ้าข้างนอกก็ประมาณ200อันนี้เรามาลงทุนไม่ถึง100เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผัดสะตอค่ะ นี่นะคะ ลองไปทำทานดูค่ะ อร่อยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ